ห้า จุดสำคัญยังไงในการช่วยให้ธุรกิจของคุณนั้นมี branding ที่ชัดเจนมากกว่าเดิม การดูแล brand ธุรกิจของคุณนั้นในโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่คุณได้วางไว้แน่นอนว่าอาจเป็นเรื่องซับซ้อนและยุ่งยากนะคะ ฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มลงลึกถึงรายละเอียดเหล่านั้นแล้ว เรามาดูกลยุทธ์ที่เราสามารถสร้างว่ากลยุทธ์สร้าง brand คืออะไรกันดีกว่าค่ะ กลยุทธ์สร้าง brand หรือเรียกว่า brand strategy นะคะ คือกลยุทธ์ที่มีเป้าหมายในระยะยาวสำหรับ brand ต่างๆ โดยแน่นอนว่าเป้าหมายต่างๆ นั้นย่อมแตกต่างกันไปในแต่ละ brand แต่ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายไหน การมีกลยุทธ์ที่สำคัญนะคะ จะช่วยส่งผลกระทบแนวบวกให้กับ brand ของเราอีกด้วยค่ะ หนึ่ง จุดประสงค์และเป้าหมาย เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ธุรกิจและ brand ต่างๆ ต้องชัดเจนมากขึ้นในเรื่องจุดประสงค์และเป้าหมายในการทำธุรกิจนั้น เพื่อช่วยให้กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ได้เข้าใจว่าโอเค ธุรกิจเราเนี่ยเรากำลังจะทำแบบไหน ซึ่งแน่นอนว่าการตั้งเป้าหมายนั้นมี สอง เป้าหมายหลักนะคะ คือเป้าหมายภาคปฏิบัติและเชิงลึกค่ะ โดยภาคปฏิบัตินั้นคือเป้าหมายที่เราสามารถจับต้องได้ อย่างเช่น มันจะเกี่ยวกับเรื่องรายได้ความสำเร็จของเราเป็นหลักนะคะ และสำหรับเป้าหมายเชิงลึกนั้น คือเป้าหมายที่แน่นอนว่ามันจะนอกเหนือจากเรื่องเงิน เราจะมีความอยากรู้อย่างเช่น ความต้องการให้ใช้ชีวิตอยู่ยังไง ให้เราสบายใจหรือยังไงในการสถานที่แวดล้อมที่เราไปนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าธุรกิจของเราเนี่ยมีเป้าหมายยังไง แนะนำเลยนะคะว่าให้ย้อนกลับไปดูก่อนตัวที่ผลิตภัณฑ์และกลุ่มเป้าหมายของเราก่อน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเราว่าโอเค เราจะมีเป้าหมายยังไง แล้วเราจะดำเนินการต่อไปยังไงค่ะ สอง ต่อเนื่องในการทุกการกระทำนะคะ เพราะว่าสำหรับทุกคนแล้วโดยเฉพาะกลุ่มบริโภคของคุณนั้น ไม่ว่าจะล้วนชอบธุรกิจหรือ brand ต่างๆยังไงก็ตาม คุณจึงให้ความสำคัญในการสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายทั้งในโลกออนไลน์และในออฟไลน์ได้อย่างเต็มที่นะคะ เราต้องให้ความต่อเนื่องและความลื่นไหล เพราะถ้าหากว่าการสื่อสารของคุณเนี่ยมีความต่อเนื่องมากพอแล้ว ผู้บริโภคของคุณจะเริ่มจดจำ brand ของคุณได้มากขึ้น จดจำ brand ของคุณได้ง่ายขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันจะเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณยังกังวลนะคะ ว่าการสื่อสารมันไม่ต่อเนื่อง การสร้างหนังสือคู่มือนะคะสำหรับธุรกิจของคุณเองนั้นยังสามารถช่วยคุณได้อีกด้วยค่ะ เพราะการสร้างหนังสือคู่มือนั้นจะทำให้ธุรกิจของคุณสื่อสารออกมาได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม การสร้างคู่มือสื่อสารนะคะ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถต่อยอดและสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้อีกด้วยค่ะ สาม เพราะอารมณ์และความภักดีคือเรื่องสำคัญนะคะ คุณอาจเคยเจอประสบการณ์ที่ว่าลูกค้านั้นสามารถซื้อเลือกผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่ง ถึงแม้คุณสมบัตินั้นจะไม่ต่างกันมาก อาจดูราคาอาจจะดูไม่สมเหตุสมผล ราคาอันนึงอาจจะถูกกว่าหรือต่างกว่า แต่ทำไมลูกค้าสามารถซื้อ brand เหล่านั้นเลือก brand หนึ่งจากอีก brand หนึ่งได้ล่ะคะ นั่นมันเป็นเพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของลูกค้านั้นนะคะ มีผลสำคัญต่อ brand ไม่แพ้กันค่ะ หรือเราเรียกกันว่า brand loyalty นะคะ กลยุทธ์สร้างแบบ brand นะคะ จึงไม่ควรมองข้ามความคิดสร้างสรรค์และอารมณ์ร่วมที่ดีต่อกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ถ้าหากความสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ในระดับเชิงลึกแล้วเนี่ย นอกจากคุณจะได้กลุ่มเป้าหมายที่ซื่อสัตย์ต่อคุณในระยะยาวนั้น คุณยังจะได้พรีเซนเตอร์ brand แบบฟรีๆไปอีกด้วยนะคะ สี่ รักษาความยืดหยุ่นในการเปลี่ยนแปลงนะคะ แม้ว่าแคมเปญของคุณจะดีแค่ไหนก็ตาม แน่นอนว่ามันไม่มีแคมเปญไหนหรอกค่ะที่สามารถใช้ได้ตลอดไปนะคะ การปรับตัวให้ยืดหยุ่นเป็นเรื่องสำคัญในการสร้างสรรค์ brand ไม่แพ้กัน แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าการแสดงออกต่างๆนั้นยังต้องมีผลต่อเนื่องและความชัดเจนอยู่สม่ำเสมอค่ะ ห้า รู้จักคู่แข่งนะคะ นอกจากที่เราจะคอยติดตามกลุ่มเป้าหมายของเราแล้ว แล้วดูแลภาพลักษณ์ของ brand ของเราแล้วในโซเชียลมีเดียนะคะ การรู้สถานการณ์ปัจจุบันของคู่แข่งของเรานั้นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญในการทำธุรกิจนะคะ เพราะคุณเองยังสามารถใช้โอกาสนี้ได้ศึกษากรณีของคู่แข่งของคุณ กลยุทธ์ของเขา และสามารถนำมาปรับปรุงให้กับธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จได้มากกว่าเดิมด้วยค่ะ ฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะเริ่มต้นการสื่อสารสร้างสรรค์และคอนเทนต์ต่างๆนั้น เราต้องวางแผนการกลยุทธ์ที่สำเร็จก่อนนะคะ และเราสามารถนำกลยุทธ์เหล่านั้นมาตัดสินใจว่าโอเค เราเหมาะสมหรือเปล่าที่เราจะใช้กลยุทธ์นี้ในการตัดสินใจทำให้ธุรกิจเราดำเนินหน้าต่อไปได้ค่ะ ถ้ากลยุทธ์ของเราได้นำออกมาดีนะคะ จะสามารถเกิดผลเชิงบวกให้กับธุรกิจของเราอย่างแน่นอนค่ะ